สวัสดีครับผมวันนี้มาทำอะไรนะฮะวันนี้เราจะมา รีวิวนะครับพร้อมอธิบายนะฮะเกี่ยวกับ ตัว item หนึ่งห้าห้าศูนย์เจ็ด High Grade Low นะฮะ Rebound Sponge Tires นะฮะก็เอาง่ายๆคือยางโฟม high grade นะฮะนี่รุ่นปัจจุบันนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนก็มียางยางโฟมมาแหละ เป็นสีๆนะฮะแต่นานมากแล้วอันนี้เราจะมาเกี่ยวกับเล่าถึงคุณสมบัติและการนำไปใช้นะครับ ก็แผงหนึ่งมันจะมีสี่อันนะฮะ ใส่ได้ตั้งแต่ล้อเล็กยัน ล้อโตนะครับ ในคู่มือก็จะเขียนเกี่ยวกับ การใส่ล้อโตนะฮะ ก็อธิบายง่ายเลยยางโฟมก็จะ อย่างที่บอกคุณสมบัติมันก็จะเหมือนฟองน้ำนะฮะก็คือ ดูดซับแรงกระแทกนั่นหมายความว่า ถ้า สมมุติว่ารถ เด้งกับพื้นปุ๊บ มันจะเกิดการเด้ง การแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ เวลารถลงพื้นปุ๊บจะเกิดการเด้งน้อยลงนะฮะ น้อยมากนะครับเพราะว่าตัวโฟมจะดูดซับแรงนะฮะ ข้อเสียของมันคืออะไรข้อเสียคือ อ่า มันจะมีแรงหนืดจนถึงกับขั้นแบบว่ารถออกตัวช้านะครับ ก็คือแรงยึดเกาะสูงนั่นเองนะฮะ อันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำการใส่ให้ดูนะฮะ ตัวล้อโฟมนี้มันสามารถขยายได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองใส่สีข้างแล้วก็ลอง ทำการ drop ดูนะครับ เอาละครับผมตอนนี้เราได้ใส่ล้อโฟมนะฮะสี่ด้านนะฮะ เดี๋ยวเรามาทำการ drop test กันนะครับว่ามันจะซับแรงแล้ว ไม่เด้งจริงหรือไม่นะฮะดูกัน อันนี้เราจะมาทำการ drop test นะครับของล้อโฟมนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะฮะ โอเคครับผลจากการ drop test ยางล้อโฟมนะฮะทีนี้เราจะมาเปรียบกับตัวล้อที่มีความหนืดเหมือนกันนั่นคือยางธรรมดานะครับและเดี๋ยวเรามาดู การเด้งกันนะฮะว่า เด้งเยอะไหมนะครับ ส่วนยางมารูนผม ไม่เทียบนะกับ super hard เพราะว่า ยังไงมันก็มี reflect น้อยอยู่แล้วนะฮะ ตามที่ผมเคยถ่ายคลิปให้ดูเกี่ยวกับยางมารูนแล้วก็ ยาง hard นะฮะ อันนี้เราจะเทียบที่มันใกล้เคียงกว่า เพราะว่า ตัวยางธรรมดาจะมีความหนืด เหมือนเหมือนความหนืดเยอะสุดแล้วก็การเด้งเยอะสุดนะฮะ หนืดพอๆกับยางโฟมแต่น้อยกว่ายางโฟมนะฮะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน อันนี้คือการ drop test ของตัวยางธรรมดานะฮะ เดี๋ยวเราจะดูว่ามันเด้งเยอะไหมนะครับ อ่านะฮะ ตามนี้ ก็ตัวยางธรรมดาอย่างที่เห็นนะครับว่ามีการเด้งเยอะกว่ายางโฟมนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกันตรงที่ว่า เราจะเอายางโฟมมาใส่ด้านหน้า เพราะตัวด้านหน้าไม่มีน้ำหนักนะฮะ และดูว่ามันจะเด้งเยอะไหมนะครับ ส่วนตัวด้านหลังก็เนื่องจากมีตัวน้ำหนักของมอเตอร์อยู่แล้ว ฉะนั้นเราจะใส่ตัวยางธรรมดาทั่วไปนี่แหละครับ เพราะว่าถ้าปกติเนี่ยเวลา ยางธรรมดาเนี่ยเด้งปุ๊บมันจะเด้งเด้งเด้งทันทีนะฮะ จะมีการ reflect เยอะหน่อยเพราะว่ามันมีความเบานะฮะ ฉะนั้นเราจะมาลองใส่ยางโฟมแล้วเราจะมาดูกันว่าถ้าสมมุติฐานถูกต้องคือ มันจะเด้งน้อยนะฮะ เดี๋ยวดูกัน โอเค ตอนนี้ผมได้เปลี่ยนเป็นหน้าหน้าโฟมนะฮะ แล้วก็หลังเป็นยางปกตินะครับ เดี๋ยวเราไปดู drop test กันนะฮะ นี่คือการ drop test ครั้งที่สามนะครับ ถ้าตามตามทฤษฎีที่ถูกต้องคือปกติถ้าเป็นยางปกติเนี่ย มันจะมีการเด้งสองรอบสามรอบนะฮะ แต่ถ้าใส่ยางโฟมเข้าไปเนี่ย เด้งจะน้อยนะฮะ จะต้องแทบไม่มีการเด้งเลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ โอเคครับผม ก็ตามที่ผมพูดกล่าวไว้นะว่า อ่า ยางโฟมจะ reflect น้อยกว่านะฮะ ถ้าใครได้ดูคลิปย้อนกลับไปเมื่อกี้ที่เป็น ยางนิ่มสี่ด้านนะฮะ สี่ข้างจะเห็นว่าด้านหน้านะฮะ ตรงนี้นะครับ จะเด้งเยอะประมาณ สองสาม สองสาม รอบนะฮะ หรือประมาณรอบสองรอบหรือสองหรือสองสามรอบนะฮะ แต่ว่าถ้าเป็นยางโฟมมันจะ เด้งน้อยหรือไม่ไม่เด้งเลยนะครับ จะอยู่ทันทีเลยนะฮะ ในส่วนของตัว test สามนะครับ เราจะมาดูว่าระหว่างยางโฟมกับยาง ยางโฟมเป็นยางที่เบามากฮะ เบากว่ายางนิ่มทั่วไปนะฮะ ไม่มีมวลเหมือน ยางพวก super hard หรือยางมารูนนะครับ ทีนี้เราจะมาดูน้ำหนักของยางโฟมล้อหนึ่งนะฮะ ว่าเท่าไหร่นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุด เจ็ดห้า นะฮะ ทีนี้เทียบกับยางทั่วไปนะฮะ หนึ่งจุดแปดแปด นะครับ โอเค ก็สรุปโดยคร่าวๆของยางโฟมและคุณสมบัติการ drop test ก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีทำความสะอาด เอาตรงๆผมก็ไม่เคยทำความสะอาดยางโฟมนะ ว่าถ้าใช้พวก ลอนสันอะไรจะมีผลกระทบหรือเปล่า แต่ ด้วยความที่คุณสมบัติเป็นโฟม ผมแนะนำว่าเอา เอาเทปกาวอะ ถูติดรอบเนี้ยเราดึงฝุ่นออกผมว่าน่าจะโอเคกว่านะ แต่ถ้า ใครที่เคยทำความสะอาดยางโฟมมาคอมเมนต์ใต้คลิปและอธิบายวิธีทำความสะอาดได้นะฮะ ผมก็อยากรู้เหมือนกัน อ่า ก็ ส่วนใหญ่คนไม่นิยมใส่สีข้างนะ เพราะว่ามันมีความหนืด หนืดมากๆ หนืดจนแบบว่ารถอาจจะเคลื่อนตัวช้านะฮะ ได้เสียเปรียบแน่นอน แต่การ drop นิ่มมาก แต่อาจจะส่งผลทุงออกตัวจะทำให้ช้านะฮะ ก็ส่วนใหญ่ถ้าคนนิยมทำอะไรคนนิยมเจียมากกว่านะครับ ก็คือคล้ายๆว่า เจียผสมนะฮะ ก็คือมีโฟมนิดนึง มี hard มีมารูนครึ่งนึง ก็แล้วแต่คนชอบเลยนะครับ โอเค สำหรับยางตัวนี้ก็ไว้เป็นตัวเลือกของเพื่อนๆนะฮะ ว่าจะเอาไปทำอะไรนะครับ แต่ถามว่ามีประโยชน์ไหมก็มี นะครับ คุณสมบัติมันอยู่ที่เฉพาะตัวของมันอยู่แล้ว อยู่ที่เพื่อนๆจะไปใช้นะฮะ อาจจะ ใส่ตุ้มน้อยลง เพราะว่าเรามียางโฟมทำให้การเกาะพื้นมันหนึบอยู่แล้วก็ได้นะฮะ ไล่เบานะครับ เอาไปลองเล่นกันดูเป็นตัวเลือกนะฮะ ก็ในส่วนของรหัสของตัวนี้ก็คือ หนึ่งห้าห้าศูนย์เจ็ด นะครับ ซึ่งหมายความว่า เป็นยางที่ผลิตออกมาเรื่อยๆนะฮะ ไม่ต้องห่วงว่ามันจะไม่มีนะฮะ แล้วก็น่าจะยังมีขายอยู่เยอะเพราะว่าไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ For Last Die Hard Wheel ก็คือ ตัวยางเนี่ยมันใส่กับล้อโตได้ก็แค่ยืดออกยางมี คุณสมบัติ ยืดได้นะฮะ แต่จะใส่ล้อกลางล้อเล็กได้หมดเลยนะครับ เพราะว่าตัวยางมันหดมาสำหรับล้อเล็ก แต่ว่าจะใส่ล้อขนาดไหนก็ได้นะฮะ ในความรู้สึกผมน่าจะหมายถึงว่าอ่ายิ่งยืดมากตัวตัวมวลยิ่งน้อยลงถูกไหม พอมวลน้อยลงปุ๊บมันก็โอกาสที่จะ อ่าเด้ง drop เขาเรียกว่าอะไร โอกาสที่ตัวยางมันจะซับมันจะน้อยลงทำให้น่าจะมีโอกาสแบบว่า วิ่งได้ไม่เหนืดมากขึ้นนะฮะ โอเคก็ประมาณนี้ชอบถูกใจคลิปนี้กด ติดตามได้เรื่อยๆผมก็อัพเรื่อยๆแต่ส่วนจะแชร์ลงกลุ่มไหมก็ในกลุ่มรถไหมก็แชร์บ้างไม่แชร์บ้างตามอารมณ์นะครับ ติดตามไว้จะไวกว่านะฮะหรือไม่ก็ติดตามในเพจก็ได้นะฮะ สนับสนุนค่าอะไรกดสมัครสมาชิกได้ใต้คลิปทุกคลิปนะครับผมเพื่อจะได้ เป็นค่าน้ำค่าไฟสำหรับ แล้วก็ค่าอะไรสำหรับไว้ ทำคลิปสอนเพื่อนๆหรืออธิบายเพื่อนๆหรือแนะนำเพื่อนๆได้นะฮะทำให้ช่องนี้ได้อยู่ต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ